ค่ะ ตอนนี้เราผ่านวิกฤตไปด้วยกัน เพราะความร่วมไม้ร่วมมือสมัครสมานสามัคคีกัน จนทำให้นะคะชุมชนของเราเป็นชุมชนที่ปลอดภัย แต่ขอให้ทุกคนนะคะ ได้ป้องกันตนเองให้ปลอดภัย ใส่หน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างล้างมือมันๆนะเจ้า แล้วก็ร่วมใจกันให้ความเข้าใจเห็นใจเอื้ออาทรนะเจ้าสำหรับผู้ป่วยโควิดที่ผ่านมา อยากจะฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาทุกคนนะเจ้า ผู้ติดติดเชื้อแล้วนะเจ้าจะมีภูมิต้านทานนักกว่าคนที่บ่ได้ติดเชื้อนะเจ้า แล้วก็บ่สามารถแพร่เชื้อให้กับคนอื่น อาแซว่าเปิ้นก็จะมีมาตรการป้องกันตนเองอย่างเข้มข้นนะเจ้า การใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่าง แล้วก็แยกถ้วยแยกจ้อนแยกห้องนอนกับคนในครอบครัว ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้รักเข้าใจเอื้ออาทรเห็นใจซึ่งกันและกันนะเจ้าบ่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะเจ้า แต่เมื่อเกิดเหตุแล้วนะคะ พลังความฮักความเข้าใจเอื้ออาทรกันเท่านั้น จะทำให้เราผ่านพ้นวิกฤตไปอ่าให้ได้นะเจ้า ตอนนี้นะคะ ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กันและกันนะเจ้า อยากเชิญชวนทุกท่านได้มาฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อที่จะป้องกันบ่ให้เกิดโรคนะเจ้า มีภูมิต้านทาน และเมื่อติดเชื้อป่วยแล้วก็บ่รุนแรงถึงกับเสียชีวิตนะคะ ขอเชิญชวนทุกคนได้มาฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยกันเจ้า แล้วเราก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะเจ้า
เรา
ฉีด
วัคซีน วัคซีน
ฉีด ฉีด ฉีด
วัคซีน วัคซีน
เรา ฉีด
วัคซีน
กัน
แล้ว
เราพร้อมดูแลคุณ เราจะผ่านวิกฤตไปด้วยกัน